สวัสดีเพื่อนๆชาว notebookspec TV ทุกคนครับ วันนี้มีคำถามหนึ่งครับว่า wifi จะถึงจุดจบหรือยัง เมื่อเทคโนโลยี Li-Fi ครับ ซึ่งสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้เร็วกว่าถึง100เท่าเนี่ยได้ออกมาแล้วนะฮะ โดยนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการวิจัยในห้องทดลองครับ บอกว่าปฏิกิริยาของมันนี่ดีเยี่ยมจริงๆ โดยเป็นเทคโนโลยีการโอนถ่ายข้อมูลที่ใช้เรื่องของแสงเป็นตัวโอนถ่ายเป็นหลักครับ ซึ่งทำการทดสอบนอกห้องทดลองด้วย ผลพบว่าเทคโนโลยี Li-Fi นั้นเนี่ยสามารถทำการโอนถ่ายข้อมูลได้ที่ความเร็วสูงสุด1 กิกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งเร็วกว่ากันถึง100เท่าเลยครับเมื่อเทียบกับ wifi โดยปัญหาหลักของ wifi ครับไม่ได้มีเพียงแต่ของการที่ใช้คลื่นวิทยุเป็นหลัก แต่เรื่องของมาตรฐานการให้บริการ wifi ที่ขึ้นอยู่กับสถานีฐานในการโอนถ่ายข้อมูลครับก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกัน ตามที่คุณแฮสครับที่ได้อธิบายไว้นั้นก็คือสิ่งเดียวที่ต้องการเพื่อใช้เทคโนโลยี Li-Fi นั้นก็คือไมโครชิปเล็กๆ ติดเข้าไปกับอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์ที่มีความสามารถในการส่องสว่างเพื่อที่จะทำงานง่ายๆ 2 อย่างครับ อันแรกก็คือควบคุมการกระพริบไฟของแหล่งกำเนิดแสงนั้นๆ และส่งผ่านข้อมูลด้วยวิธีการไร้สาย อย่างไรก็ตามเทคโนโลยี Li-Fi ครับคงไม่ได้หมายถึงว่าเทคโนโลยี wifi จะถึงจุดจบ อย่างน้อยก็คงไม่ใช่ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ เพราะว่าจุดอ่อนหลักๆของ Li-Fi ก็คือจะทำการโอนถ่ายข้อมูลได้เฉพาะในที่ที่มีแสงสว่างจากหลอด LED เท่านั้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าเทคโนโลยี Li-Fi ตัวนี้ครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ notebookspec แล้วก็ Subscribe แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ